สวัสดีครับผมผมหรั่งท่อซิ่งครับ สวัสดีครับผมส่งงานรีโวนะครับท่อหน้าเพลานะครับ มาดูนะครับ รีโวท่อหน้าเพลานะครับรีโวสองพันยี่สิบสองครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันดูครับผม โอเคครับผมเพราะๆเลยครับผมบายหรั่งท่อซิ่งฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับ งานสวยแข็งแรงทนทานนะครับผมฝากติดตามร้านหรั่งท่อซิ่งด้วยนะครับผม